ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นาทีกินจนเกือบตาย พีช อีทแหลก เล่านาทีกินราเมงจนเกือบตาย กินจุจนต้องสูบส้วม สองสัปดาห์ครั้ง พีช อีทแหลก เล่านาทีเคยกินราเมง ชามละ สองจุดห้า กิโลกรัม จนเกือบตาย หายใจยังเจ็บ พร้อมเล่าวิถี YouTube สายกินต้องสูบส้วมบ่อย สองสัปดาห์ครั้ง เรียกว่ากว่าจะมาเป็น YouTube สายกินนั้นไม่ง่ายเลยสำหรับพีช อีทแหลก เพราะเจ้าตัวนั้นกินจุแบบที่คนธรรมดาไม่สามารถกินได้ จนทำให้เกิดเรื่องราวเฉียดตายมาแล้ว โดยล่าสุดพีช อีทแหลก ได้ออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตเกือบขิด เพราะเรื่องการกินผ่านรายการว่ามาดิ with Lily and Marie อี พี สี่สิบ คุยกับ YouTube สายกิน พีช อีทแหลก กินยังไงให้เกือบตุยทางช่องมารีเบนเนอร์ ซึ่งในตอนหนึ่งพีชได้เล่าว่ามีอยู่เทปหนึ่งที่ตนเองเคยกินราเมงชามละ สองจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งคนปกติชามเดียวยังไม่หมดเลย โดยตั้งเป้าเอาไว้ในใจคือ สาม ชาม พอหมดชามที่สาม อิ่มมากแล้ว แต่ในใจคิดว่าอยากลองกินอีก และทำคอนเทนต์ด้วย จึงฝืนกินชามที่สี่จนหมด และทรมานมาก แต่คิดว่ายังไงก็ยังกินได้อีก จึงขออีกชามเป็นชามที่ห้า ชามสุดท้ายฝืนกินจนหมด และถ่ายปิดรายการเรียบร้อย แต่ไม่สามารถลุกจากที่นั่งได้ ต้องนั่งอยู่เฉยๆ ไม่ขยับตัวเป็นชั่วโมง ข้างในมันไม่ไหวแล้ว เหมือนคนจะตาย อ้วกก็อ้วกไม่ได้ ทรมานมาก หายใจยังเจ็บ แต่โชคดีที่วันนั้นกลับถึงบ้านได้ไปถ่ายทุกข์หนึ่งชั่วโมง ทำให้ดีขึ้น อยู่ในห้องน้ำแบบมีความสุขมาก และหลังจากนั้นสองวันต้องสูบส้วม ซึ่งที่บ้านของพีชจะสูบส้วมบ่อยมาก ล่าสุดที่ออฟฟิศ สองสัปดาห์ หลุดส้วมหนึ่งครั้ง ส่วนตัวหนึ่งวันเข้าห้องน้ำเกินสิบรอบ แต่ไม่ได้ท้องเสียนะ สุขภาพดี เป็นการขับถ่ายปกติ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ